ครับก็สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูวิธีถอด วิทยุหนึ่งดินนะครับ ของรถ ฟอร์ดเรนเจอร์ นะครับ วิธีถอดนะครับก็คือใช้ตัวงองัดนะครับ ตัวงัดพลาสติก ด้านข้างเนี่ยครับ โอ้ยกระเด็นเลยครับต้องระวัง <laughs> พอดี ถือจับมือเดียวมันไม่ถนัดนะครับ เนี่ยครับ งัดตัวนี้ออกมาก่อนนะครับ ซ้ายขวานะครับ เสร็จแล้วก็ ใช้เหล็กนะครับ เหล็กตัวนี้นะครับที่มาพร้อมชุดถอดนะครับนี่ครับ ใส่เข้าไปตรงรูนี้นะครับ นี่นะครับ ครับแล้วก็ บีบ ต้องใช้สองมือนะครับเดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับใช้สองมือ ดันไปให้สุดนะครับ แล้วก็ เบี่ยงออกซ้ายขวาอย่างเงี้ยครับแล้วก็ดึงออกมา นี่นะครับ วิธีถอดวิทยุหนึ่งดิน ฟอร์ดเรนเจอร์ ตัวเก่านะครับผม ขอบคุณมากครับ